ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้และอยู่ทางบ้านครับ โอ้โห
ยังครับยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังครับ
แต่คู่นี้สมกับคู่ชิงจริงๆครับ และก็ ยังเหลืออีกเสาหนึ่งครับ เหลือเวลาสิบวินาทีสุดท้ายครับ เอาละครับ ทันหรือเปล่าลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ชัยโยหรือเปล่าโอ้โห
ครับคู่ต่อไปเป็นคู่ชิงแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับ จะเป็นพบกันของทีม ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พบกับทีม พนมดิน วิไลกาชีพท่าตูม พนมดินนะครับในแมตช์ที่หนึ่งนี้จะอยู่ทางด้านสีแดงนะลูกนะ เจ้าพ่อมเหศักดิ์ก็อยู่ด้านสีน้ำเงินเออ ดูนะถูกไหม พนมดินครับอยู่ด้านสีแดงนะเช็คหน่อยเช็คหน่อยกันพลาดนะครับ ไม่เป็นไรลูกใจเย็นเปลี่ยนเสื้อใส่ให้เรียบร้อยให้หล่อที่สุดก่อนนะครับเสียดายนะที่เราไม่ได้ถ่ายทอดสดนะถ้าเป็นอะไรที่ถ่ายทอดสดในตอนนี้โหผู้ชมไม่ไปไหนเลยนะอยู่หน้าจอตลอดเลยครับ ครับใช่ครับ ตอนนี้เราเรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมันจะกลับมาได้นะฮะ ลูกใส่ให้เรียบร้อยไม่เป็นไรครับไม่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 กรรมการรอครับกรรมการยังไม่ยังไม่ ยังไม่รีบร้อน นะพนมดินวิไลกาชีพท่าตูมนะอยู่ทางด้านสีแดงไปก่อนนะครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง เราชนะกันต้องสองในสามนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการกลับแดนนะครับ โอเคครับ
Set up.
โอเคครับตอนนี้ก็พิชคูลเข้ามาช่วยได้ตามปกตินะครับ การทั้งสองทีมนะครับสามารถจะให้พิชคูลเข้ามาช่วยได้นะครับทั้งพนมดินแล้วก็ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะเพื่อนๆอีกสามคนเข้ามาช่วยได้นะครับ เข้ามาปรับ มาปรับแต่งหุ่นยนต์มา จัดวาง บ่วงหรือพูดง่ายว่า ผมก็เปรียบเสมือนว่านี่คือนี่คือดอกไม้นะครับโปรยบุปผาบุปผาคือดอกไม้ โปรยบุปผา บนนภาในอากาศนะครับบน พนม ในอังกอร์วัดนะฮะอังกอร์วัดก็คือเป็นเป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับแล้วก็เป็น ได้รับการยอมรับด้วยนะครับ โอเคนะน้ำเงินพร้อม
Stand by.
พนมดินแดงพร้อม
Three,
เชิญครับ
two,
ครับ
one.
แมตช์ที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทยนะจากการต้องเป็นการชนะกันสองในสามครับโอเค
เอาละครับ
เอาละครับตอนนี้ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ได้เปรียบนะครับรับบิดขึ้นไปบนบนอังกอร์วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ พนมดินก็ตามไป มาดูครับ ทีมใดจะทำคะแนนแรกได้ก่อน
เสาแรกครับใครจะชิงจังหวะได้ก่อนครับ
โอเคครับ
โอเคครับเป็นพนมดินครับทำไปที่
ใช้เวลาไปยี่สิบสี่วินาทีครับ
ยี่สิบสี่วินาทีครับ ค่อยเก็บมาเรื่อยๆครับ
ครับลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ก็กำลังแก้เกมอยู่นะครับกำลังทำคะแนนไล่ตาม
เอาละครับ ไอ
เจ้าพ่อมเหศักดิ์แก้เกมได้แล้วครับ
ครับ
โดยยิงทำลายคะแนนของพนมดินไป
เจ็ดสิบคะแนนครับของพนมดินครับชิงความได้เปรียบไว้ก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์สู้ๆครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก
เอาละครับ อย่ากระพริบตานะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้และอยู่ทางบ้านครับ
เอานะครับ
โอ้โห
ยังครับยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังครับ
ยังครับเล่นต่อครับยังมีอีกหนึ่งเสาครับ
กรรมการเช็คด้วยครับกรรมการเช็คให้ดี
กับ เอ้า ชัยโยเหมือนเดิมครับ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอกรรมการได้เช็คความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวรอก่อนครับรออ่ะ กรรมการสักขีพยานครับเช็คครับ อาจารย์ธงชัย เช็คดูว่าตอนนี้นะครับพนมดินได้แปดเสาจริงหรือเปล่า แค่หนึ่งหน้าหนึ่งสองสามสี่ก็คือหนึ่งสองไทยไทยหนึ่งสามต้นโอเคไทยสองสี่ต้นและไทย หนึ่งอีกหนึ่งต้นโอเคนะครับก็เป็นเจ็ดต้นนะครับด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามวินาทีครับ ครับในแมตช์แรกครับพนมดินก็สามารถเอาชนะไปด้วยการทำชัยโยด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามวินาทีครับ ต่อไปครับสลับแดนนะครับ ครับพนมดินก็ย้ายมาไปอยู่ด้าน น้ำเงินนะครับ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ก็มาอยู่แดงนะครับครับ ครับไม่ต้องกลัวนะฮะกรรมการให้เวลาห้านาทีครับ โอเคนะครับตอนนี้พนมดินนะก็ย้ายไปอยู่น้ำเงินนะครับเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรกันก็ได้นะเปลี่ยนเลยอาจจะได้โอเค เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนหมวกเรียบร้อย ครับ ถ้าใครอยากเห็นนะครับอยากเห็นแมตช์ที่สามครับก็ให้กำลังใจลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ นะครับใครอยากเห็นแมตช์ที่สามนะครับ ถ้าใครไม่อยากเห็นแมตช์ที่สามก็เชียร์พนมดินนะครับให้เอาชนะอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการยุตินะครับ ตอนนี้ก็ทั้งสองทีมนะครับได้สับแดนกันนะครับก็คือเปลี่ยนทั้งเสื้อทีมหมวกอะไรต่างๆนะครับ นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ต้องการแบตเตอรี่เปลี่ยนเลยนะครับต้องการเติมลมเติมเลยนะครับ
ครับโอเคครับ กรรม
เรียบร้อยก่อนนะน้ำเงินเรียบร้อยไหมลูก แดงเรียบร้อยไหมลูกแบตเตอรี่อะไรเรียบร้อยลมอะไรเรียบร้อยนะลูก เรียบร้อยไหมครับ อ่าเรียบร้อยก่อนนะ โอเคเรียบร้อยเชิญครับ
Set up.
เอาครับ
set up ครับ
set up หนึ่งนาทีครับ ดูว่าพนมดินจะปิดเกมไปเลยหรือเปล่าครับหรือว่าลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จะยื้อไว้อีกหนึ่งเกม ใครจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยของเราครับไปเข้าร่วมการแข่งขัน เอ บี ยู ที่กัมพูชานะครับ
Stand by. Three, two, one.
เอาละครับเริ่มเกมครับ ทั้งสองทีม หุ่น สมรรถนะของหุ่นยนต์ครับประสิทธิภาพในการวิ่งครับถือว่าโอเคครับ และก็ ทีมไหนจะได้เสาแรกครับเวลาเสาแรกไว้ก่อนอ้าวพนมดินครับ ทำเวลาอยู่ที่ยี่สิบวินาทีเสาแรก เอาละครับจะชัยโยน็อกได้อีกหรือเปล่า ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับ จะยื้อไว้ ได้หรือไม่ เอาละครับเก็บมาเรื่อยๆ ตอนนี้คะแนนสลับกันไปกันมาแล้วครับ scoreboard คนที่กรรมการ scoreboard นี่โอ้โหต้องใช้สมาธิดีๆครับ รวมไปถึงกรรมการในสนามแล้วครับ เอาละครับชิงจังหวะกลับไปกลับมาครับ อยู่ที่ห่วงทีมไหนจะหมดก่อนครับ พนมดินยังไงเอ่ยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เปลี่ยนเกมกลับมาได้แล้ว คะแนนตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบต่อสามสิบคะแนนครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที กับอีกสามสิบวินาที ใครจะชิงเจ็ดสิบคะแนนไว้ก่อนครับ อ้าว ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ขอรีทาย ตอนนี้เป็นโอกาสของพนมดินแล้วครับที่จะเก็บคะแนนอ้าว เจ็ดสิบคะแนนครับเปลี่ยนเกมกลับมาได้คะแนนตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วพนมดิน และก็เก็บมาเรื่อยๆครับอีกเสาเดียวหรือเปล่า พนมดิน หรือลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จะเปลี่ยนเกมครับ เอาละครับอย่ากระพริบตาครับ จะปิดเกมได้หรือเปล่าพนมดิน อ้าวขอรีทายก่อนครับอ้าวเป็นจังหวะของลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนเกมกลับมา อ้าวแล้วครับคะแนน ตอนนี้คะแนนยังไงเอ่ยเสาไหนเอ่ย เป็นพนมดินครับขึ้นนำอยู่นะครับ เวลาที่เหลือครับยังพอมีเวลา พนมดินจะยังไงลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับเปลี่ยนเกมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คู่นี้สมกับคู่ชิงจริงๆครับ และก็ ยังเหลืออีกเสาหนึ่งครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับเช็คก่อนนะครับ อ๋อหมดเวลาครับหมดเวลาครับ
หมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวรอกรรมการเช็คอีก
ครับก็
ความถูกครับ
ขอเวลาให้กรรมการสนามกรรมการสักขีพยานเช็คก่อนนะครับ โอเคครับ กรรมการสนามยืนยันนะครับ scoreboard ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ผลการแข่งขันนะครับ คู่ชิงชนะเลิศในครั้งที่สองครับ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝ่ายแดงทำไปได้สองร้อยคะแนน พนมดินโรบอท จากวิทยาลัยการชีพท่าตูมน้ำเงินทำไปได้สามสิบคะแนนคะแนนพลิกไปพลิกมาเป็นผลให้ทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ฝ่ายแดง เป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนสองร้อยคะแนนต่อสามสิบคะแนนครับ
โอ้โหสมกับคู่ชิงชนะเลิศจริงๆนะครับ ตอนนี้ต้องเสี่ยงทายแล้วครับใครจะได้อยู่ ฝั่งสีไหนนะครับกรรมการในสนามให้เสี่ยงทายครับ เหลือเวลาสามนาทีสุดท้ายครับของทั้งสองทีม
ครับท่าตูมโยนถูกนะฮะเป็นฝ่ายเลือกครับ ท่าตูมขอเลือกมาอยู่มาอยู่ทางด้านฝ่ายแดงเลยครับโอเคครับตกลงพนมดินนะครับจากวิไลกาชีพท่าตูม ครั้งที่สามนี้ขออยู่ฝ่ายแดงครับเลือกได้อยู่น้ำเงินเหรออ๋ออยู่อย่างเก่าใช่ไหมครับ
น้ำเงิน
เอาไงแน่ครับ น้ำเงินนะ
น้ำเงินนะครับ scoreboard จะได้ เช็คความถูกต้องครับ
อ๋อ โอเคครับ พนมดินวิทยาลัยการชีพท่าตูมอยู่น้ำเงิน นะครับเจ้าพ่อมเหศักดิ์ก็อยู่ฝ่ายแดงครับโอเค อ๋อครับเราพักห้านาทีครับให้ชาร์จแบตก่อนเลยก่อนนะครับ ให้เติม อะไร เติม เติมลมนะเติมลมแล้วก็เช็คระบบขับเคลื่อนระบบหล่อลื่นเลยครับเชิญเลยครับเราพักห้านาทีครับ ครับก็ แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับใครชนะ เป็นแชมป์ เอ บี ยู นะครับแชมป์ เอ บี ยู ประเทศไทยนะอันนี้ต้องบอกว่าเดิมทีเราใช้ชื่อว่า เอ บี ยู ประเทศไทยต่อมาเราก็ใช้ชื่อว่า เอ็ม คอท เอ บี ยู ประเทศไทยต่อมาเราก็กลับมาใช้ เอ บี ยู ประเทศไทยอีกนะครับเนื่องจาก เอ็ม คอท เองก็ นะครับยังไม่มีสปอนเซอร์ให้เรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ทีนี้ท่านโปรดิวเซอร์ใหญ่ผมฝากไปแล้ว ปีหน้าฝากด้วยนะฝากด้วยนะขอเงินสัก สองล้านถึงสามล้านก็ได้นะครับจะจัดให้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเลยครับ
ก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกท่านที่
ปกตินะครับ เอ็ม คอท เอ บี ยู เนี่ยใช้งบประมาณประมาณ ยี่สิบ ล้านต่อหรือ สามสิบ ล้านนะครับ
ครับ
ในการจัดงานแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย เอ บี ยู นะครับก็จะจัดงานที่เมืองทองธานีหรืออารีนานะครับ เราก็เช่าอารีนาประมาณสามวันนะครับกรรมการทุกท่านก็นอนโนโวเทล นะนอนโวเทลโดโวเทลอย่างดีตอนนี้กรรมการก็ต้องอาศัยนอนบ้านผอ.ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทุกคนเบิกอะไรไม่ได้
<laughs>
รวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับผู้ทรงคุณวุฒิดีหน่อย ได้นอน อะไรบ้านสวนรีสอร์ทนะครับได้นอนบ้านสวนรีสอร์ทส่วนข้าวนั้นก็ เมื่อวานนี้หลงไปกินบ้านลุงบงก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับบ้านลุงบงนะครับข้าวผัดจานเดียวก็เก้าสิบบาทเลยนะ นะครับนอกนั้นก็สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อเพื่ออนาคตของประเทศไทยถ้าไม่มีพวกเราประเทศไทยจะอยู่ได้ไงนะครับอุตสาหกรรมประเทศไทยเขาจะเชื่อไหมว่าเรามีนักเทคโนโลยีนะครับนัก robot เทคโนโลยีนัก ที่จะ maintenance หรือว่าสร้างหุ่นยนต์อุตสาหกรรมให้กับเขาได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นความสุขของพวกเรานะที่รักในในวิชาเทคโนโลยีนะครับที่เราเรียนทางด้านอาชีวศึกษามานะพวกน้องๆทั้งมหาวิทยาลัยและอาชีวะก็เหมือนกันนะน้องๆจากมหาวิทยาลัยที่ทำหุ่นยนต์ก็ส่วนมากก็เรียนภาคแมคคาทรอนิกส์หรือภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ แน่นอนสำหรับพวกเราชาวอาชีวศึกษานั้นก็คือยนต์กลเชื่อมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับสรรสร้างหุ่นยนต์นะไม่ว่ากติกาจะมายากขนาดไหนนะครับพวกเราอาชีวศึกษาก็ทำได้นะครับก็ทำมาให้เห็นตลอด เอ่อที่ผมเป็น เป็นกรรมการวิชาการของหุ่นยนต์เนี่ยก็คือเป็นทั้งกรรมการวิชาการหุ่นยนต์ของสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นกรรมการหุ่นยนต์ของ เอ็ม คอท แล้วก็เป็นกรรมการหุ่นยนต์ของอาชีวศึกษาครับ โอเคนะน้ำเงินพร้อมนะพนมดินพร้อมนะ เจ้าพ่อมเหศักดิ์ พร้อมเชิญครับ
Set up.
เอาละครับ สามนาทีสุดท้ายของทั้งสองทีมตอนนี้อยู่ในช่วง set up ครับหนึ่งนาที เราดูกันว่า จากอุดมศึกษาหรือว่าจากอาชีวศึกษาครับจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเรา เข้าร่วมการแข่งขัน หุ่นยนต์ เอ บี ยู นะครับ ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ หัวใจเต้นตุ่มๆแล้วครับทั้งท่านผู้ชมทั้งผู้เข้า แข่งขันครับอ่า
Stand by. Three, two, one.
อ่าลืมการแข่งขันครับ ไม่สปีดออกจากโค้งนี่ พนมดินขึ้นมาแล้วครับตามมาด้วยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ เสาแรกครับคะแนนเสาแรกเวลาเสาแรกทีมไหนก่อน เอาละครับพนมดิน เสาแรกทำไปสิบแปดวินาที อ้าวแดงขอรีทายครับลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เป็นโอกาสของพนมดินครับ เอาละครับโอกาสมาแล้วจะทำได้หรือเปล่า ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หุ่นยนต์รับบิดครับกระต่ายน้อย กำลังจะไปโลดเอาห่วงครับ ส่วนพนมดินตอนนี้หนีไปเก้าสิบคะแนน และก็จะชิงเจ็ดสิบคะแนนเสากลางไว้ก่อนครับ เออลงไปแล้วครับเจ็ดสิบคะแนน เหลืออีกสองเสาครับและก็ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับเปลี่ยนเกมกลับมาได้ เอาละครับจะมีชัยโยหรือเปล่าหรือจะชนะกันด้วยคะแนน เอาละครับฟาวครับต้องกลับมารีทายเป็นโอกาสของพนมดินครับอีกครั้งหนึ่ง จะสำแดงสำเร็จหรือเปล่า เอาละครับ โอ้โหโชว์ลีลาครับของพนมดิน อ้าวขอรีทายครับอ้าว ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ว่าไงครับโอกาสมาแล้ว เวลายังเหลือครับทั้งสองทีมยังพอมีเวลา เอาละครับสมาธินะครับความแม่นยำเท่านั้นครับที่จะ เป็นผู้ชนะนะครับ เอาครับ เกม จะเปลี่ยนได้หรือเปล่าลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ หรือพนมดินจะชัยโย คะแนนตอนนี้ อ้าว และก็ผัดกันไปผัดกันมาครับแต่ละเสา ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับ อยู่ที่ผู้เล่นครับสมาธิของผู้เล่น เอาละตอนนี้พนมดิน เหลืออีกหนึ่งเสา จะปิดเกมได้หรือเปล่า เหลือเวลาสิบวินาทีสุดท้ายครับ เอาละครับ ทันหรือเปล่าลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ชัยโยหรือเปล่าโอ้โห เดี๋ยวรอกรรมการเช็คความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ
Scoreboard ครับ scoreboard คะแนนครับ ตกลงเหลืออีกเสาหนึ่งนะครับ ครบไหม โอเคครับ ครับโอเคครับก็เป็นว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมพนมดินนะครับวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมนะครับเป็นฝ่ายชนะโดยการทำชัยโยด้วยเวลา สองจุดห้าเก้า ครองตำแหน่ง แชมป์ประเทศไทยแชมป์ เอ บี ยู ประเทศไทยไปครับขอแสดงความยินดีกับพนมดินวิทยาลัยการอาชีพท่าตูม